สวัสดีครับผม วันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้มารีวิว The Big Win อาร์ เอส นะฮะ อยู่ใน อาร์ เอส Series ตัวรู้สึกจะออกมาคันล่าสุดมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด ไอ้ล่าสุดของผมนี่คือออกมานานแล้วนะ ไม่ได้แบบเพิ่งออกนะ มาในโครง Super ทู เหมือนเดิมนะ อาร์ เอส ก็ส่วนใหญ่เน้นตระกูล Super ทู นะฮะ รหัส เก้าห้าสามศูนย์แปด นะครับ ก็หมายความว่าเป็น อาร์ เอส ตัว Limited นะฮะ สเปคไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็จะเป็นโครง Super ทู แบบ เอ บี เอส นะฮะ แล้วก็โล สิบสาม มิล สเปคทั่วไปนะฮะ ล้อจะเป็นล้อโตแบบชุบนะ ประมาณนี้นะฮะ เรามาดูข้างในกันเลยนะครับ ก็นี่นะฮะ ล้อชุบแต่ไม่ใช่โครเมียมนะ ล้อโต ชุดเฟือง ชุดเฟือง ชุดเฟืองเป็นมอเตอร์ขาวตูดคุณนะฮะ ชุดเฟือง Super ทู ยางธรรมดาไม่ใช่ยาง super hard นะฮะ แล้วก็ body body ก็จะมีหัวใส่หัวคนขับเข้าไปนะฮะ ตรงนี้ก็ทำสีนะฮะ ไอ้ส่วนเรื่องทำสีผมเดี๋ยวดูอีกทีนะ อาจจะดูก่อนว่าทำได้ไหวแค่ไหนนะฮะ อันนี้เป็นโครง part ของ Super ทู นะฮะ โครงทั่วไปนะฮะ สติกเกอร์ติดน้อย เน้นทำสี body ปาดเหงื่อเลยผม โอเค ไม่ต้องห่วงนะฮะ เปิดมาอลังการแน่นอนวิธีทำสี นี่ไง ประมาณนี้นะฮะ ทำสีค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ ผมไม่มีสีเหลืองนะ ผมอาจจะพ่นสีทองแทน เดี๋ยวดูอีกทีอาจจะไม่พ่นเลยนะฮะ โอเค สเต็ปช่องนี้ประกอบ part ก่อน ประกอบรถให้เรียบร้อย แล้วก็มาทำสีโครง body นะฮะ พร้อมติดสติกเกอร์ เราไปดูกันนะว่าประกอบออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ สำหรับตัวโครง Super ทู นะครับ กับล้อเงินนะฮะ สีสว่างสดใสเลยนะฮะ นี่นะ เงินประกายนะครับ โอเค การประกอบโครง Super ทู ก็ไม่ยาก ผมก็มีทำคลิปยากต่างหากดูใน list ของ Mini four Wheel Basic นะฮะ ต่อมาจะเป็นการทำสติกเกอร์พร้อมกับทำสี body ต้องบอกก่อนว่าอาจจะทำไม่แบบเป๊ะๆตามหน้ากล่องนะฮะ เอาที่ผมสะดวกแล้วก็มีอุปกรณ์พร้อมนะฮะ จุดไหนที่ยากไปอาจจะไม่ทำนะครับ เช่นลูกตานี้ผมดูอีกทีนะ ถ้าทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็ไม่ทำนะฮะ ตรงหมวกคนขับเนี่ยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะทำเท่าที่พอทำได้เนาะ แล้วก็ติดสติกเกอร์ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเสร็จผลงานออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคเรียบร้อยสำหรับสติกเกอร์นะ เอ้ยสำหรับบอดี้พร้อมทำสีแปะสติกเกอร์นะฮะ โดยรวมในความรู้สึกผมยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ เพราะว่า อ่า ถ้าใครมีฝีมือด้านการทำสีผมว่าสามารถทำได้ยิ่งกว่าที่ผมทำอีกนะ อันเนี้ยในบางจุดอาจจะต้องใช้ airbrush พ่นนะฮะ มันจะดูเนียนกว่าสีทานะฮะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผม ตัวผมเองไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ นี่ก็วัดกึ่ง วัดกึ่นเลยนะฮะ ในด้าน detail นะฮะ โอเค นี่คือการประกอบรีวิว เราจะเน้นรีวิวเป็นหลัก อันนี้ก็ช่างมันเถอะ ก็ใช้แข่งก็ได้ หรือว่าจะเอาไว้ตั้งโชว์ก็ได้ แต่ถ้าพูดถึงการเอาไปแข่งนั้นก็ด้านส่วนบนถือว่ายังมีความเทอะทะดูสูงไปนะฮะ ก็ถ้าเป็นการโดดที่มุดใต้ อันนี้มุด มุดใต้รางอีกทีอาจจะชนได้นะฮะ สติกเกอร์แปะไม่ยากนะฮะ ก็ประมาณนี้ โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ ชอบถูกใจกดติดตาม สนับสนุนค่าไหลดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้ หรือจะโดเนทโดยตรงก็ได้ หรือ อ่า แล้วแต่เลยนะฮะ เพื่อเป็นการสนับสนุนค่าอะไร และขอบคุณสปอนเซอร์อย่างไวรัส mini4wd นะครับ ไม่รู้จะซื้อรถที่ไหนออนไลน์นะฮะ แนะนำเพจไวรัส mini โฟร์ วิล หรือจะเป็น Shopee ก็มีนะฮะ ของไวรัส mini โฟร์ วิล อยู่ใต้คลิปนะฮะ ใต้คลิปเข้าไปดูได้เลยนะฮะ สปอนเซอร์รายใหญ่ใจดีคุยง่ายนะฮะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ